สวัสดีจ้ะทุกคนวันนี้เรียมกับป๋าก็จะมากินตำแซลมอนกุ้งสดจากน้ำปลาร้าแบบนัวๆฉ่ำๆโรยสตอด้วยจ้าผักแก้มวันนี้มีกวางตุ้งมะเขือจ้ะ แล้วก็ baby cos อันนี้มะเขือเปาะ
แปะ
อันนี้มะเขืออะไรวะ
มะเขือ
มะเขือกรอบเออมาจ้ะมาแซ่บๆกันเลยจ้าไปลุย
มะเขือปอแปะ
ขอลองซดน้ำหน่อยนะทุกคน อืม เผ็ด อันนี้ท้องแซลมอนแซลมอนชิ้นนี้มันมากเลยทุกคนแล้วก็อาจจะ ยังกินของทะเลมากไม่ค่อยได้ทุกคนเพราะว่าอาหารเป็นพิษไปกิน เอ่อปูที่เกาะล้านมาทุกคนท้องเสียแบบว่าหามเข้าโรงพยาบาลเลย แต่ขอสักหน่อยนะ อดใจไม่ไหว หมอบอกว่าอย่าเพิ่งกินเลย ขอร้านหน่อยนะ
แซ่บใช้ได้
แซ่บไหม อร่อยจริงว่ะ เหมือนแบบยังไงอะ อารมณ์เหมือนแบบว่าที่ไปเกาะล้านใช่ไหม ขี้เกียจ ขี้เกียจจะแบบว่าซื้อปูแล้วมาแกะเองทุกคน ก็คือขี้เกียจแกะให้โอชิด้วยก็เลยซื้อแบบเป็นกล่องที่เขาขายเลยอะแล้วที่เรามากินกันเป็นหมดเลยทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งเรียมทั้งโอชิเป็นกันหมดทุกคนเลยสี่คน อาหารเป็นพิษอย่างหนัก อร่อยจริงว่ะโอ้ยอยากกินอะ ใช่ไหม อืม ขอแซลมอน มันยั่ว อดใจไม่ไหวละขออีกสักตอน ฉ่ำมากจ้ะ
เผ็ดใช้ได้
เหรอ อืม มะเขือกรอบมาก
ไม่เห็นฟันหน้า
อืม
ห้ามเห็นฟันหน้า หน้าหัก
ไม่เป็นไรค่ะ ทุกคน ฟันหลอนี่มันคือเรื่องธรรมชาติ ช่วงนี้ก็แบบว่า ร่างกายทุกคนไม่ค่อยแข็งแรง ปลาฟันไม่แข็งแรง <laughs> ส่วนเลี้ยม ท้องไม่แข็งแรงก็คือเลยเลยมาด้วยกันได้ไง กินแซลมอนเนี่ยมันอ่อนหน่อย เผ็ดเหรอ ไม่ได้ใส่ขนมจีนว่าจะสั่งเส้นขนมจีนอยู่ อีกสักหน่อย ลองกินอะไรไม่เคยท้องเสีย แต่ลำคิดว่า พี่คิดว่าป้าปูกล่องนั้นจะต้องทำอะไรแน่ ใส่สารอะไรแน่เลย ถึงได้เป็นกันหมดบ้านแหละ อืม
ทะเลเดือด
เดือดเลยใช่ปะ เพราะว่าเผ็ดนะ ตอนแรกไปชวนเดียวมาถ่าย มีคนบอกว่าเอาเดียวมาถ่ายด้วย เดียวกินข้าวแล้วทุกคน บอกโหบอกพี่ช้าไปไม่งั้นนะ มาถ่ายด้วยละ เผ็ดดิ เฮ้ย เขาบอกว่าพริกแดงจินดา นี่พริกขี้หนูสวนแล้วมั้ง ถ้าไม่จบคลิปสักทีก็น่าจะ กินแบบ
กินแบบนั่งร้องไห้
อืม อร่อยว่ะเนี่ย
โอ้
อืม แซลมอนอะเคี้ยวง่ายหน่อย ถ้าเป็น กุ้งเคี้ยวยาก มะเขืออ่อนมาก เผ็ดแต่อร่อยใช่ไหม รอบนี้จะลดพริกลงว่ะเฮ้ยพริกอะไรวะทำไมเผ็ดจัง กินแซลมอนแล้วมีความเลี่ยนไหม เออดีว่ะ ถ้าพี่กินเยอะๆอะ มันจะเลี่ยน แล้วแซลมอนรอบนี้เป็นแบบว่า มัน อย่าร้องเดี๋ยว ไม่มีใครว่าอะไรเลย อันจริงนะถ้าแรมปกติดีนะแรมจะใส่หนักแล้วน่ะ กลิ่นปลาร้ามันโชยเข้าจมูกมากเลย ผักอันนี้ดีนะไม่ค่อยขมนะแต่ถ้าเป็นต้นใหญ่ๆมันขมนะ น่าสงสารนะทุกคนเลยไม่คิดว่ามันจะเผ็ดเขาบอกว่าพริกไม่ค่อยเผ็ด แล้วเรมก็ใส่สลายเม็ดเลย อันนี้แก้เผ็ดได้ไหม อากาศร้อนก็ต้องกินแบบนี้แหละเนาะ ไล่หวัดไล่ไข้ไล่ไอ โอ้จะไม่เผ็ดได้ไงนะสี
ทำใจกันเลย
อืม ของแท้ว่ะเผ็ด ชิ้นหนึ่ง แซลมอนก็แพงมากเลยทุกคนตัวเนี้ย ชิ้นนึงมีแค่หน่อยเดียว แต่ก็พอได้อิ่มแล้วแหละ จะช็อกเหรอ เหมือนเอาปลามาฆ่าไงก็ไม่รู้ทะเลเดือดจริงทุกคน ถ้ารสเผ็ดกว่านี้ก็กำลังพอดีใช่ไหม ให้รสหน่อยใช่ไหมรสเผ็ดอะเนาะ หมูฝาดใช่ปะ น้ำ ได้ไป เดี๋ยวจะช็อกแล้วจะหามกันเข้าโรงพยาบาล ทีนี้รู้แล้วว่าพริกร้านนี้เผ็ดมากเลยจะได้ลดปริมาณหน่อย ยี่สิบเม็ดทุกคนใส่ไปอะ ก็เขาบอกว่าไม่ค่อยเผ็ดใช่ปะ เราก็เลยใส่ไปยี่สิบเม็ดเลยจ้ะ ไป เรียมกับปลาก็อิ่มแล้วนะจ๊ะทุกคน เพราะว่าถ้าเกิดอยู่ต่อปลาช็อกแน่จ้ะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนจ้ะ บ๊ายบาย